ทุกคนอ่านชื่อ ID นี้สิคะอาริกาโตโกเซมาน <laughs> รักพี่โอปอนะคะ อย่าบอกนะคะว่าตรงนี้เนี่ยคือเตาย่างไก่ใช่ปะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มันฝีมือขั้นเทพเลยนะคะเนี่ยน้องไว้
Damn.
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ แล้ววันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Sakura School Simulator นะคะ เราจะมาทำตามคำสัญญาเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ปอก็ได้คัดเลือกคำขอนะคะ มา 3 คนนะคะ แล้วแต่ละคนนะคะก็คอมเมนต์ได้น่ารักจริงๆเลยนะ จะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยอยากจะเอา ID ของทุกคนที่มาเมนนะคะ มาใส่ไว้ในคลิปเดียวเลย แต่ว่ามันทำไม่ได้นะคะ คือเราจะต้องทยอยลงนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากคนแรกแล้วกันนะคะสำหรับน้องคนนี้นะคะ คือบอกกันเลยว่าเป็น top เมนเลยนะคะ เพราะว่ามีคนกดไลค์คอมเมนต์นี้นะคะ ค่อนข้างเยอะเลยนะ น้องเขาบอกว่าไปบ้านหนูได้ไหมคะ เป็นบ้านสีชมพูกับสีขาวค่ะ รีวิวให้หนูหน่อยนะคะ แล้วก็น้องเนี่ยชื่อว่าน้องเอมมี่นะคะ อายุ 12 ขวบนะคะ love love พี่ปอนะคะได้เลยค่ะ เดี๋ยวปอจะมาจัดให้เลยนะคะผม เรามาเริ่มกันเลยนะ ไปครับผมมาดูกันนะคะว่า ID นี้นะคะ จะไปได้หรือเปล่า ปึ๊บ นี่ไง โอ้โหยทุกคนอ่านชื่อ ID นี้สิคะ เขาตั้งว่ารักพี่โอที่สุดหัวใจนะคะ คิดว่าน้องเขาน่าจะพิมพ์ผิดหรือเปล่าปอไม่แน่ใจนะ แต่ว่าโอ้โหยน่ารักอะโอ้ยใจฟูอีกแล้วทุกคนอู้ นี่ไง รู้สึกว่าข้างหน้าปอนะคะ จะเป็นบ้านหลังสีชมพูแล้วก็สีขาวจริงๆนะคะเฮ้ยเหมือนว่าข้างหน้าเนี่ยจะมีป้ายด้วยนะคะเฮ้ยอยากอ่านแล้ว นี่ไง น้องเขาบอกว่ารักพี่โอปอนะคะ FC ตลอดปุย ชื่อเอมมี่ค่ะ โอ้โหแค่ป้ายหน้าบ้านนะคะ ก็คือแบบใจฟูแล้วนะคะเนี่ย ไปฮะ อันดับต่อไปนะคะ เดี๋ยวปอจะพาเพื่อนๆนะคะ มาดูว่าน้องเอมมี่นะคะ จะสร้างอะไรบ้างเนาะนี่คือลักษณะของบ้านน้องเขานะคะ เหมือนว่าข้างๆบ้านเนี่ยจะมีที่จอดจักรยานด้วยนะ โอ้โห น่ารักอ่ะดูสิทุกคน แล้วก็ตรงนี้นะคะจะมีต้นไม้ด้วยนะ แล้วก็มีชิงช้าด้วย อุ้ยโคตรน่ารักเลยอะบรรยากาศนะคะ เหมือนว่าเราเนี่ยอยู่ที่ญี่ปุ่นเลยอะ อาริกาโตโกเซมาน <laughs> ก็คือพูดได้แค่นี้นะคะทุกคนอุ้ยน่ารักนะแล้วก็เดี๋ยวปอจะพาเพื่อนๆนะคะไปดูในบ้านกันนะอุ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นไปแล้ว ก๊อกก๊อกก๊อกมีใครอยู่หรือเปล่าคะตรงหน้าประตูนะคะจะมีพรมรูปหัวใจด้วยนะแล้วก็บริเวณนี้นะคะจะมีเปลเด็กนอนด้วยนะหรือว่าน้องเขาอยากให้ปอมีลูกนะส่วนโซนนี้นะคะก็จะเป็นโซนที่เอาไว้นั่งดูทีวีนะคะเพื่อนๆโอ้โหบอกเลยว่ามุมเนี้ยโคตรน่ารักเลยแล้วก็ด้านนี้นะคะจะมีชั้นหนังสือด้วยนะส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นห้องครัวค่ะโอ้โห อู้ แล้วดูนี่สิทุกคน ตู้เย็นค่ะเหมือนน้องเขาเนี่ยจะรู้นะคะว่าปอเนี่ยชอบสีชมพูแล้วคือไม่ใช่แค่นั้นนะมีของกินเนี่ยเต็มตู้เย็นเลยนะอุ้ยเห็นแล้วก็อยากกินเค้กเลยอะส่วนด้านนี้นะคะก็จะเป็นชั้นวางของนะแล้วก็ตรงนี้เลยค่ะเป็นตู้ซักผ้าหรออ๋อใช่มีตู้ซักผ้านะคะถึง2เครื่องเลยแล้วก็ตรงนี้นะคะมีรถเข็นของเด็กด้วยนะคะเพื่อนๆนี่เดี๋ยวปอจะพาขึ้นไปดูชั้น2กันนะโอ้โหดูดิบรรยากาศโคตรดีเลยอะมีดอกซากุระนะคะโรยเต็มเลยนะเนี่ยแล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นโซนระเบียงนะคะโอ้โหเพื่อนๆดูน่ารักปะตรงนี้นะคะก็จะเป็นห้องนอนนะคะแล้วก็นี่เลยค่ะโต๊ะแคทเกมของปอนะคะและนี่เลยจ้า ห้องน้ำเฮ้ยขออาบน้ำก่อนแล้วกันนะวันนี้เนี่ยเหงื่อเต็มตัวเลยแหละก็เพราะว่าอากาศมันร้อนนี่นาและก็โถส้วมของปอเองนะคะ ปวดขี้และก็นี่เลยค่ะทุกคนเตียงนอนของเรานะคะเป็นไงชิลชิลว่ะบรรยากาศก็ดีด้วยนะโอ้แล้วก็มีโต๊ะเครื่องแป้งนะคะตู้เสื้อผ้าด้วยอ่ะสำหรับปอแล้วนะคะคือน้องเนี่ยมีความคิดสร้างสรรค์แล้วก็เก่งมากๆเลยนะอุ้ยดูเป็นโทนบ้านที่แบบว่าปอชอบมากๆเลยนะคะเนี่ยเป็นโทนสีชมพูออกนมๆนะคะแล้วก็สีขาวด้วยนะเอาล่ะเดี๋ยวปอจะพาเพื่อนๆนะคะไปดู ID ของน้องคนที่2กันนะคะสำหรับของน้องคนที่2นะคะเขาบอกว่าพี่ปอคะหนูขอ ID นี้นะคะหนูสร้างเองค่ะเป็นตลาดของหนูเองนะคะแล้วเขาก็ชื่อว่าน้องสตางค์นะคะขอหลายครั้งแล้วค่ะขอนะคะพี่ปอเฮ้ยอยากเห็นแล้วว่าทุกคนไปดูกันนี่เลยค่ะเรามาพิมพ์กันเลยนะ นี่ไงมาแล้วชื่อว่าตลาดเลยนะอุ้ยอุ้ยอุ้ยอยากเห็นแล้วว่าไปแล้วไปแล้วเหมือนว่าจะเป็นข้างหน้าปอเลยนะคะเนี่ยนี่ไงนี่ไง มีป้ายด้วยนะคะเขาเขียนว่าตลาดแสนสุขนะคะโอ้ยดูดีทุกคน สีสันสวยมากๆเลยนะคะเนี่ยไปฮะเดี๋ยวปอจะพาเพื่อนๆนะคะมาดูกันที่ร้านแรกเลยนะอันนี้นะคะก็จะเป็นร้านขายขนมเค้กค่ะโอ้โหหน้าตาขนมเนี่ยบอกเลยว่าเห็นแล้วน้ำลายไหลเลยนะเนี่ยส่วนร้านที่สองนะคะก็ชื่อว่าร้านไก่ทอดหอมๆจ้าเป็นร้านขายไก่ทอดนะคะขอไก่ทอด1จานได้ไหมคะเฮ้ยน่ากินน่าส่วนร้านที่3นะคะก็จะเป็นร้านส้มตำกับไก่ย่างนะคะ ขอโทษนะคะขอส้มตำปูปลาร้า1ที่ค่ะเฮ้ย หุยดูดิไอเดียโคตรดีเลยนะอย่าบอกนะคะว่าตรงนี้เนี่ยคือเตาย่างไก่ใช่ปะก็คือไก่ย่างอ่ะโอ้โห ไหนมีใครนะคะที่ชอบกินไก่ย่างบ้างคะบอกเลยว่าของโปรของปอเลยนะแล้วส่วนร้านที่4นะคะก็จะเป็นร้านอาหารทะเลและน้ำดื่มฟรีค่ะก็คือว่าร้านนี้นะคะจะมีน้ำให้เราเนี่ยดื่มฟรีนะโอ้โห แม่ค้าเนี่ยบอกเลยว่าใจดีอะหน้าตาของอาหารร้านนี้นะคะน่าจะเป็นสไตล์อาหารญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะเนี่ยอุ้ยดีอะส่วนร้านที่5นะคะก็จะเป็นร้านขายผลไม้ค่ะมีส้มแอปเปิ้ลแล้วก็แตงโมนะคะขอแตงโม1ลูกนะคะช่วงนี้เนี่ยอากาศนะคะก็ค่อนข้างร้อนใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องกินแตงโมนะคะเพื่อดับร้อนแล้วก็มากันที่ร้านสุดท้ายเลยค่ะร้านขายข้าวกล่องนะคะอุ้ยขอข้าวกล่องหนึ่งกล่องได้ไหมคะเห็นแล้วหิวข้าวเลยอะแล้วก็ด้านนี้นะคะจะมีถังขยะด้วยนะส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นโต๊ะที่เอาไว้นั่งกินข้าวนะคะเขาบอกว่าโต๊ะให้นั่งกินข้าวฟรีค่ะก็คือไม่เสียตังค์เนาะแบบนี้นะคะเราสามารถที่จะมาเดินตลาดนัดแล้วก็มากินอาหารเนี่ยตรงนี้ได้เลยนะคะวิวก็ดีอ่ะกินข้าวไปแล้วก็รับลมชมวิวทะเลได้เลยนะคะเนี่ย location น่ะอย่างดีงามเลยเดี๋ยวปอจะพาเพื่อนๆนะคะไปดู ID ของน้องคนที่3กันนะคะนี่เลยน้องเขาบอกว่าพี่โอปอคะไปบ้านหนูหน่อยได้ไหมคะขอมาหลายคลิปแล้วค่ะแล้วก็อยากให้พี่โอปอไปดูมากเลยค่ะ น้องเขานะคะชื่อว่าน้องแอปนะคะอายุ10ขวบนะคะปีนี้อยู่ป.5 แล้วนะคะใช้เวลาในการสร้างเนี่ยถึง9ชั่วโมงเลยนะเฮ้ยน้องแอป ไม่ธรรมดาเลยนะคะทำไมปอถึงรู้สึกว่า ID ของน้องเขานะคะมันจะไม่ครบเลยล่ะ เอ้ยเห็นไหมทุกคน มันไปไม่ได้นะคะเพราะว่า ID ที่น้องเขาให้ปอมาเนี่ยมันไม่ครบนะคะทุกคนงั้นไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวปอขอไป ID ของคนถัดไปแล้วกันนะคะทุกคนนี่เลยค่ะจากน้องคนนี้เลยนะคะเขาบอกว่า ID บ้าน3ชั้นค่ะหนูตกแต่งได้ไม่ค่อยเยอะนะคะเพราะว่า prop มันเต็มเนาะแล้วน้องเขาก็ชื่อว่าน้องไว้นะคะปึ๊บ เฮ้ย ID นี้นะคะไปได้อะจากน้องไวนะคะชื่อว่าบ้าน3ชั้นนะคะสร้างเองด้วยไปดูกันไปดูกันตื่นเต้นตื่นเต้นโห เก่งนะสร้างบ้าน3ชั้นน่ะอ๋อนี่หรอทุกคนเจอแล้ว เฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลังนี้บอกเลยว่าอลังการมากๆเลยนะนี่คือเป็นบ้าน3ชั้นนะคะจากน้องไว้อะโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มันฝีมือขั้นเทพเลยนะคะเนี่ยน้องไว้ เฮ้ยรู้สึกว่าตรงนี้นะคะจะเป็นโรงจอดรถเว้ยก็คือมันสามารถที่จะเปิดปิดได้ด้วยนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะว่าประตูเนี่ยมันปิดแล้วนะคะแต่ว่าพอปอเนี่ยวิ่งเข้าไปใกล้ๆนะคะคือเห็นไหม ก็คือเป็นประตูออโต้เลยนะแล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นตู้เสื้อผ้านะคะพอเราเข้ามาในบ้านแล้วนะคะเราก็จะเจอกับเปียโนเลยนะแล้วไม่พอแค่นั้นนะคะบริเวณนี้เนี่ยมีการตกแต่งด้วยนะดูสิเฮ้ยสวยอะคือแบบมีความคิดสร้างสรรค์มากๆเลยนะไหนดูสิโอ้โห ไม่มีอะไรกินเลยเหรอเนี่ยแต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะจ๊ะอ๋อ นี่คือเป็นประตูทางเข้าสินะโอเคปอเก็ตแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวปอจะพาเพื่อนๆนะคะไปดูที่ชั้น2กันนะครับสวัสดีค่ะมีใครอยู่หรือเปล่านะไม่น่าจะมีนะคะเพื่อนๆอึ๊บ ก็คือต้องกระโดดขึ้นมานะคะอันนี้คือเป็นห้องอะไรเหรออู้เหมือนว่าห้องนี้นะคะจะเป็นห้องเอาไว้ทำงานเลยอะเพราะว่ามีโน้ตบุ๊กนะคะแล้วก็มีหนังสือเนี่ยวางอยู่เต็มเลยนะคะแถมในห้องทำงานเนี่ยยังมีเครื่องไมโครเวฟอีกนะคะเนี่ยไหนมาดูห้องต่อไปสิอันนี้นะคะก็จะเป็นโซนที่เอาไว้นั่งดูทีวีเนาะแต่บอกเลยว่าทีวีอ่ะจอยังใหญ่เลยอ่ะโอ้โหจุใจอ่ะทุกคนไหนมีใครนะคะที่ชอบดูทีวีจอกว้างๆบ้างนะคะเฮ้ยเหมือนว่าตรงนี้นะคะสามารถที่จะปิดผ้าม่านได้ด้วยนะโอ้โหโคตรดีนี่มันบ้านไฮโซนะเนี่ยดูมีความเป็นส่วนตัวมากๆเลยนะแล้วก็ตรงนี้นะคะก็น่าจะเป็นระว้ายอ๋อเป็นระเบียงเหรอก็คือออกมาเดินเล่นได้นะคะผมส่วนห้องนี้นะคะก็น่าจะเป็นห้องน้ำปะมี ชักโครกนะคะแล้วก็มีอ่างอาบน้ำด้วยนะคะผมไป เราจะขึ้นไปดูชั้น3กันนะจ๊ะปึ๊บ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 โอ้ยบันไดมีความแคบนิดนึงนะคะแต่ไม่เป็นไรค่ะเอ้ยเอ้ยขึ้นมาได้แล้วหุยเหมือนว่าชั้น3นะคะจะเป็นชั้นที่เอาไว้ออกกำลังกายเลยนะดูดิทุกคน หุยเอาดีนี่คือเครื่องวิ่งนะคะแล้วคือไอเดียโคตรดีเลยอะเหมือนปะปอว่ามันก็เหมือนอยู่นะแล้วคืออันเนี้ยก็เหมือนเหมือนกันนะเนี่ยทุกคนห้องนี้นะคะก็เป็นห้องนอนค่ะแต่เป็นห้องนอนที่เต็มไปด้วยกระเป๋านะคะโอ้โหกระเป๋าอะไรมันเยอะขนาดนี้วะเนี่ยทุกคนรู้สึกว่าเจ้าของบ้านหลังนี้นะคะจะชอบสะสมกระเป๋าหรือเปล่ากระเป๋าเต็มชั้นเลยอะแล้วก็เปิดปิดผ้าม่านได้ด้วยนะปึ๊บเป็นไง เก๋ๆอ่ะ ไปฮะรู้สึกว่าจะมีชั้นบนด้วยนะคะไปดูกันค่ะว่าข้างบนเนี่ยมีอะไรนะคะแต่คิดว่าน่าจะเป็นชั้นด่านฟ้าแล้วล่ะสวัสดีจ้าโอ้โห บนชั้นด่านฟ้านะคะมีสระว่ายน้ำด้วยเฮ้ยธรรมดาที่ไหนล่ะคะเนี่ยทุกคนจะมีสระบ่อลึกนะคะกับสระที่แบบว่าไม่ค่อยลึกนะคะทุกคนแล้วก็ตรงนี้นะคะเดินมาดูวิวได้นะแต่ว่าต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะเพราะว่าไม่มีอะไรกั้นเลยนะคะทุกคนถือว่าเก๋เลยอะคือแบบน้องไว้คือเก่งเกินน่ะทุกคนนี่ดูสิอลังการปะอลังการมากดูบ้าน3ชั้นแถมมีชั้นบนดาดฟ้าด้วยนะคะ เอาละค่ะก็เป็นยังไงบ้างคะสำหรับ EP ที่ 3 นะคะสุ่มเข้า ID ของแฟนคลับที่สร้างเองนะคะบอกได้เลยว่า ID แต่ละอันนะคะมีแต่เซอร์ไพรส์ทั้งนั้นเลยอะคือแบบว่าเห็นแล้วเนี่ยก็ใจฟูนะคะเพราะว่าน้องๆเนี่ยฝีมือเก่งทุกคนเลยนะคะแล้วก็มีความคิดที่สร้างสรรค์มากๆเลยนะคะและก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่อยากให้ปอเนี่ยไปเที่ยวชมนะคะก็สามารถทิ้ง ID ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะและก็ที่สำคัญนะคะอย่าลืมเขียนชื่อพร้อมกับอายุของตัวเองด้วยนะคะปอจะได้เรียกชื่อถูกนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณน้องทั้ง3คนวันนี้เลยนะคะสำหรับคลิปหน้านะคะก็ฝากติดตามด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะแล้วก็กดกระดิ่งไว้ให้ปอด้วยนะเวลาปอลงคลิปใหม่ๆจะได้รับการแจ้งเตือนนะจ๊ะวันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วกันนะคะบ๊ายบาย วู้ฮู้ ดูคลิปปอจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน